สวัสดีครับหจก DRCOMP ครับ วันนี้เรามีชุด PC มานำเสนอครับ นี่ ชุดนี้ครับ ชุดประกอบนะครับ ชุดประกอบนะครับ เป็นของ CPU ของ Intel นะครับ ตัวนี้ Core ไอ เจ็ด นะครับผม หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับผม ตัวนี้ CPU นะครับ แรมนะครับ แรมตัวนี้อยู่ที่แปดจิกนะครับ ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ บัส สามสองศูนย์ศูนย์ นะครับ นี่ มาพร้อมกับ เอส เอส ดี เอ็ม ทู นะครับ ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ นะครับผม ความเร็วอ่านอยู่ที่ สามพันสองร้อย นะครับผม นี่ แล้วก็การ์ดจอนะครับ การ์ดจอขนาดสองจิกนะครับผม ตัวนี้นะครับ เป็นชุด PC นะครับ ประมวลผลนะครับผม ประกอบ เก็บสายเก็บไฟนะครับ แล้วก็จะมี ฮาร์ดดิสก์แบบ อ่า สามจุดห้า นะครับผม สำหรับ backup อีกเป็นไดดีอีกหนึ่งลูกนะครับ ขนาดหนึ่งเทราไบต์นะครับผม ชุดนี้นะครับ มาพร้อมด้วยนี่ครับ จอ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับผม พร้อมกับเครื่องสำรองไฟ แถมฟรีไปเลยครับ wireless นะครับ คีย์บอร์ดและเมาส์ wireless นะครับผม ตัวนี้ นี่นะครับผม สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หจก DRCOMP ครับ